ดีครับ FC ช่องภูผาชัยชาแนลนะครับ โอ้ยนะครับ
1-2ครับ
ครับ
ตรงนี้อันยอดไป
ถือกล้องแน่ลุง
ยังอยู่ครับยังอยู่
<laughs> โอ้ยเพิ่นเอาไปน้ำอยู่
เป็นโอกาสของวานอนแล้วยกลูกนี้ฟันยอดเอายังโดนเกี่ยว
<laughs> สตาร์ทเอา
โดนเกี่ยวอันยกมาเตะลูกนี้บล็อกครับโอ้ โหลูกนี้นะครับ
นั่นแหละหัวแม่เมื่อหัวแม่เมื่อเอ้ยไปยังไงบ่เนาะ
นะครับเตะดีก็บล็อกดีกว่านะครับ
แมน ออกมาแล้ว ตั <laughs> ดเครื่อง
กีฬาตะกร้อนะครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ
โอ้
2 เท่านะครับ โอ้
<laughs> ว่าจะได้ไปไม่ได้ไปนะครับ จอดครับจอด
เจน
<laughs> ไม่ได้ไป
จะปัดก่อนจะตัดไม่ได้ทำอะไรครับเมื่อกี้ นะครับ
โอ้
นะครับ พูด
นึกว่าลุงจะได้ไปนะครับรอกาแฟ
หยอกพูดแซวกันนะครับ
นะครับพอดีบาริต้าคิวยาว
2-3
นะครับ
เข้าตานะครับ ต่อไปเป็นฝั่ง ลุงพล นะครับ 4-2 ลงไป
ตอนนี้ของทีมลุงพลป้าแตนลงสนามอยู่นะครับ
4-2 เสิร์ฟพวกนี้โอ้
ตอนนี้ก็ นะทั้งก๋วยเตี๋ยวขนมจีนส้มตำนะครับลูกชิ้นน้ำดื่มไอศกรีม โอ้ตอนนี้ผมเดินไม่ไหวแล้วพอ มันจุก <laughs> มันจุกมันจุก เดี๋ยวไปเอาถ้วยมาไปเอาถ้วยมาใส่ถ้วยอยู่เอาถ้วยอยู่เฮียมาใส่ตู้เย็นไว้ ออกใส่เป๋าเลยบ่ โอ้ยโผดโพ โอ้ย นะครับ
ลุงพลป้าแตนจะได้ส่งอีกหนึ่งลูกนะครับ
กินจนอิ่มนี่กับลูกชิ้นนี่ครับนี่ ของแม่ฮันนี่นะครับเปลี่ยนเจ้าภาพได้นะครับนะ มียำ
6-2
นะยำบุญเส้นแล้วก็ลูกชิ้นนี่ครับโอ้โห
สกอร์ที่ 6-2 ดูว่า วานอนจะล็อกได้ไหมแต้มนี้เซิร์ฟลูกนี้ออกไปนะครับก็วานอนได้แต้ม
นี่ของแม่ฮันนี่นะครับจัดเต็มเลย นะฮะอันนี้คือกองเชียร์ อุ้ยกระติกหนึ่งเมื่อกี้ยังขวดหนึ่งยังไม่หมดเลยนะ
ขนมจีนไหม
เย็นเหรอบอ
มีสปอนเซอร์
เย็นไปให้มันเย็นก่อนก็ได้
3-6 3-6 นะครับวานอนจะได้เสิร์ฟโดยชัดเจนเสิร์ฟปั่นลูกนี้เอาอันยังเปิดได้ยกสูงขึ้นมาเจ้าแท็กเคลียร์โอ้โห
เย็นเย็นยังแซ่บ อุ้ยอันเนี้ยแซ่บนี่ เซอร์ นี่ครับสาวปานเป็นผู้ดูเป็น
พลป้าแตนได้แต้ม
บริการนะครับดูแลเรื่องน้ำนะครับ
นี่นะครับ เตะไม่เน้นหนักก็เคลียร์นะครับ
อันนี้ของผู้ใหญ่ใจดีอะไรนะ
สุดยอดนะครับ ตัวเตะจาก
โอ้ไม่ใช่สมรจำปาดงนะ
ศรีสะเกษนะครับ
โอ้ถ้าสมรจำปาดงนี่คือ
ลูกหลานระวังแดนดินเรานะครับ
unsub ไปเลยนะฮะ อ๋อ
3-7
ก็ unsub ไม่เด
เป็น
โอ้ยยังสั่นติดตามต่อครับเพิ่นแอกแล้ว
โอ้แล้วครับเอาแล้วนะครับมาเหมือนกันนะครับ
<laughs> คุณสมรเนาะน้ำดื่มนะครับ พี่สมรขันธวงศ์
ดีเจก็ไม่ธรรมดานะครับจากอาทาคอนยางนะครับสารคามนะครับเป็น
พี่สมรขันธวงศ์นะครับเป็นเจ้าภาพน้ำดื่มนะครับสาวปานเป็นดูแล
ตัวเสิร์ฟนะครับ
นะครับนี่ก๋วยเตี๋ยวแม่นิ่มพอออฟนะครับก็จัดเต็ม
ไปเจ้าอัน
โอ้คุณณัฐวดี
ยกขึ้นมาลูกนี้ เตะตรงนี้เอาแล้วครั้บภูเอายังเกี่ยวได้
โอ ครับรัฐบดีต่างประเทศ
เตะตรงนี้โอ้โห
ครับ นะก็จัดเต็มเลยนะครับก๋วยเตี๋ยว
ลูกนี้ออกได้แต้ม
พร้อมแล้วนะครับบริการ
เตะดีครับลูกนี้ เขี่ยลงหน้าเลยนะครับ
นี่ขนมจีนน้ำยา3อย่างครับพี่ยาย่าแล้วก็ส้มตำ นะครับโอ้ย ทำไมมันแดงจังเลย มันคือแดงแท้ส้มตำแม่
ไม่แดงไม่ใช่มน
โอ้ยตามกระทำลูกค้ากินไปไงเด้
7-5 นะครับนำอยู่2คะแนนนะครับ
อ บางทีก็จะว่ากินเผ็ดเด้ นะโอ้โห
ลุงพล ปั่นยอดลูกนี้ยังได้
แดงๆเลยพี่น้องเอ้ย เป็นอาจารย์อาซอนขึ้นอยู่เพิ่นอยู่บ่
ยกขึ้นมาโอ้โห ลูกนี้ออกนะครับโอ้ลูกนี้ลูกมันปั่นนะครับ
นี่ครับส้มตำไปแล้วนะครับ
ลูกมันปั่นนะครับดู
นี่ก็
ลักษณะของลูกแล้วนะครับลูกนี้
พี่ลอมนะครับ
ทำให้ยกยากนะครับ
ก็ลวกก๋วยเตี๋ยว เสิร์ฟนะครับก๋วยเตี๋ยว โอ้ยไอศครีมผมก็ว่าสิกินอยู่หรอกครับตอนนี้มันอิ่มครับ <laughs> กินบ่ทันได้
8-5นะครับ ลุงพลเลือกไป1คะแนน
อยากกินอยู่แต่มันทันอิ่ม
ถือว่าน้อยจะล็อกได้ไหมโอ้ปั่นยอดลูกนี้ไม่ข้ามนะครับแต้ม
นะครับตัวนี้ก็แจกฟรีไอศครีมแจกฟรี2รถเลยนะครับมีรถ นี่คันนี้แจกฟรี นี่ FC พอตอ
8-6 นะครับ
อ๋อพี่ณัฐกมลนะครับ USA ไอศครีมนะครับนี่
อันยอดมาดูเอา
FC พอตอนะครับแจกฟรี
ยกซ้ายลูกนี้
แล้วก็คันนี้ก็
ล้นโอ้โห
ฟรี นะ2คัน
โดนแทงแต้ม
ใช่ไหมฮะ2คันให้แจกฟรี
ออกไปนะครับเจ้าแท่งลูกนี้
นะครับโอ้ย
โอ้โห
ทั้งวันนะครับ
ครับ
กว่าจะแข่งเสร็จก็ประมาณ3 ทุ่มนู่นแหละครับ
อะไรขึ้นมานะครับมานอน
ช่วงนี้อาจจะนั่นกันหน่อยเดี๋ยวเราผมพา FC ไปดูจุดหนึ่งนะครับที่ผมลืมเห็น นะครับเดี๋ยวผมพาไปดูอันนี้เป็นทีม เป็นน้องๆนะครับที่
8-8 นะครับ ถือว่าจะได้แต้มเป็นเกมเสิร์ฟไหม
ได้สนับสนุนเสื้อแล้วก็
มายังเปิดได้ดี
ค่าสมัครให้กับน้องๆเขานะครับในทีมของ
ยกตรงนี้ค่อนข้างไกลเตะเชียร์มาโอ้โห
ภูผาชัยและมนชวนชม
นะครับ
นี่ครับ
เปิดลูกนี้ขึ้นมาค่อนข้างไกลนะครับ
ดูฝีมือนะครับน้องๆในการซ้อมเซปักตะกร้อ
มีเตะแก้ไขมาดีครับสำหรับตัวเตะของพี่บุญพลนะครับ
นะครับ เป็นเยาวชน นะครับก็ผู้ใหญ่ใจดี ครับที่อยากสนับสนุนน้องๆก็ติดต่อได้ นะครับ
ตัวมาที่ 7-9
เพื่อให้น้องได้
โอ้
ติดบอร์ดนะครับใน
โดยลูกเปิดค่อนข้างที่จะเข่านะครับลูกเริ่มนะครับ
สายอาชีพเซปักตะกร้อนะครับ ตัวนี้กำลังซ้อมนะครับ ตัวเล็กแต่ว่าเดาะกันแม่นนะครับ นี่เสิร์ฟแม่นส่งแม่นนะครับ นี่ครับ
เดี๋ยวมาเปิดตรงนี้ยกมา
อ๋อไม่เป็นไรฮะลูกขับไปเลยเดี๋ยวเขาก็หยุดฮะ
ตีเรียบร้อย นะ
ยังจะเอาอีกเหรือป่านะ
ทางลุงพลมั่นใจขอเปลี่ยนตัวครับนี่เอาตัวสำรองลงนะครับ
มันมีให้เห็นเลย ไป
นี่อานนท์สวัสดิ์ศรีนะครับ
นี่ครับนะ น้องๆนะครับ
เป็นคุณหน้าคุณตากันดีนะครับ ตัวนนท์ของเรานะครับ 11-7 โอ้ลูกนี้ออกนะครับ ลุงตะโก้มาทำแต้ม
นี่ครับ ร้อนนะครับเดี๋ยวให้น้องๆพักไปนะครับก็ซ้อมไปดื่ม น้ำกันไปเรื่อยๆนะครับแต่ว่าวันนี้น่าจะทั้งคืน
11-8 นะครับไล่ขึ้นมาแล้วนะครับ มานอนไป
นะครับน่าจะประมาณ3 ทุ่มไม่น่าจะเกิน3 ทุ่มน่าจะจบ นะครับ ตอนนี้ก็
คู่ต่อไปนะครับเตรียมตัวเลยนะครับ
นักตะกร้อนักแข่งก็ ซ้อมกันไปอยู่นะครับก็ให้น้องเขาซ้อมกัน
คู่
นะครับ
น้ำเที่ยงกับน้องระดานะครับ
ทีมที่ลงของลุงพลป้าแตนอยู่ตอนนี้นะครับนะผู้สนับสนุน
เปิดตรงนี้โอ้เสิร์ฟแรงนะครับออกไปนะครับ
นะครับตะกร้อคู่แรก นะครับ อากาศไม่ต้องห่วงครับร้อนมากมาก
ไม่ใช่น้องหวาน
นะ โอ้จุกท้อง
ทำไมพี่ชัยไม่ไปรอเก็บลูกตะกร้อ
ไล่ขึ้นมานะครับ
โอน ผมเป็นผู้สื่อข่าวฮะ
ตัวเอาแล้วนะครับเอา
อ๋อผู้สื่อข่าว
ครับทันเหตุการณ์ครับนั่นเก็บตะกร้อฮะ
แล้วนะครับ ได้หนึ่งแต้มจากเกมเสิร์ฟ
อ๋อมันเป็นเด็กเก็บตะกร้อใช่ไหมคะ
เก็บตะกร้อ <laughs>
มีโอกาสแล้วนะครับสำหรับชมรม
โอ้ นะ
โอ้แดดก็ฮ้อน
ตะกร้อวานอน
เครื่องก็จะน็อก
ก็คือที่ไปยืนตากแดดเพราะว่าจะทดสอบนะคะครีมกันแดด
นะ
10-12
ของ
โอ้
ที่
TPT นะคะ
ลูกนี้
ถูกต้องครับนะ
นี่นะจะมีครีมกันแดดนะคะพรุ่งนี้ถ้าหน้ายังขาวใสเหมือนเดิม
โยนขาดไปนิดนึงนะครับ
ใช
แสดง
โยนขา
่
ว่าครีมกันแดด
ดไปนิดนึงนะครับสำหรับ
มี
ได้ผล
ครูวาวนะครับ
ประสิทธิภาพ
ประสิทธิภาพดีมากนะครับนะ ทนแดดทนอะไรแบบนั่นได้เลยบำรุงผิวพรรณ
ทนแดดทนฝนทนลมก็
10-13
ใช่
เดี๋ยวไปคุณนนท์เปิด
ยืนแบบเห็นๆนะครับนี่
เอาอันยกมา คุณนนท์เตะลูกนี้โอ้นะครับ
ตอนนี้เครื่องผมอาจจะร้อนๆหน่อย นี่ครับเห็นไหมฮะนี่ฮะคนเก็บตะกร้อ
อันนี้เป็นคู่แรกนะครับในสาย A
<laughs>
นะครับทั้งสองทีมยังมีโอกาสเข้ารอบนะครับ
คือตะกร้อนะฝั่งนู้นนะมีจ่าอาร์ตดู
สายนี้ก็มี4 ทีมนะครับ
ฝั่งนี้ก็ลุงพลฮะ
ฝั่งนู้นจะ
ฝั่งนู้นจ่าอาร์ตครับเสือฝั่งนี้ลุงพล
40 นะครับแมตช์พอยต์
ให้ลุงมายืนตากแดด
ของปังสังทีมลุงพลโอ้โห
ป๋าเสิร์ฟแรงมากนะครับนู่นนะ
เสิร์ฟลูกนี้ อัดหนักเลยนะครับ
ครับ คือ สองทีมนี้ของลุงพลป้าแตนนะครับมา
เราโอมนะครับจาก
อ๋อสองทีม
สนับสนุน
วานอนนิวาสนะครับ
นี้ของลุงพลป้าแตนทั้งหมดเลย
ใช
เสิร์ฟห่นักใจผู้ว่าเลยลูกนี้ไม่ข้าม
เป็นลุงป้าสนับสนุนให้เลย
ค่ะแล้วทีมไหน
นะ
ดู
ชนะคะ
เล่นยังไงลูกนี้เสิร์ฟหนักอีกโอ้โหแล้วก็เรียบร้อยนะครับ
อ๋อทีมภูผาชัยฮะ
เอาแล้ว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 
<laughs> อ้าวก็ต้องถามเจ้าของก็ถามนั่นนี่ไงนี่ก็มีทีมเนาะ
อ๋อมีทีม
ก็ต้องสนับสนุน
ขอเสียงตบมือกับนักกีฬาทั้งสองทีมครับ
ก็แสดงว่าทีมลุงพลป้าแตนชนะนะ
นะครับ
ถูก
คะ
สุดยอดมากนะครับนี่นะครับสูสีนะครับ
ต้อง นะครับ
มาเปิดหัวด้วยทีม
คือฝีมือนี่แบบ
ลุงพลป้าแตนนะครับเก็บชัยชนะไปได้ก่อนนะครับ
หมดห่วงเลยนะคู่นี้ ฝีมือแน่นอน
เหนือทาง
เอาแย่แย่ครับแย่มก่อนแย่มก่อน
ก็วานอนไปนะครับ 2-0 เซตนะครับชมรมตะกร้อวานอนยังมีโอกาสทั้งสองทีมนะครับ
โอ้โห ท่านี้นะ ได้อะไรมา
เราแข่งขันกันนะครับ
ก็ไม่รู้จะเชียร์ใครมันก็ทั้งสองทีมอ่ะ
สองทีผมก็ว่าแล้ว
และสรุปใครชนะ
คู่ต่อไปนะครับคู่ต่อไปนะ
สาย A สาย B มาเจอกัน
สรุปใครชนะคะ
ครับห้วยน้ำเที่ยง
ใครจะ
แฟนสายเอ๊ะ
นะครับจะ
ไม่ว่าจะเป็นทีมไหนเข้าดีใจครับ
เจอกับทีม
ก่อน
น้องระดา
โอ้
ทีมที่
นะครับ
ยเครื่องจะ
ชนะก็คือ
น้องระดาจาก
ร้อนเครื่องร้อน
ทีมลุงพลป้าแตนนะคะ
สกลนครนะครับแล้วก็ห้วยน้ำเที่ยงนะ
นี่
เครื่องจะน็อกไป
ครับมี